น้องๆอย่างเงี้ยถามว่าพี่ฟ้าทำไมไม่เห็นซื้อของแบรนด์เนมใช้เลยอะไรเงี้ย ถ้ารู้จักพี่ฟ้าจริงๆพี่ฟ้าจะเป็นคนที่ไม่ได้ฟุ่มเฟือยในเรื่องของแบรนด์เนมเลยเพราะเรารู้สึกว่า เราอยากได้นะเอาจริงๆอะอยากได้มากอยากใช้มากมันจะมีบางแบรนด์ที่ฟ้าชอบมากๆอย่างเงี้ย เคยคิดว่า ยกตัวอย่างให้ฟังนะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่น มันมีช่วงหนึ่งที่พี่ฟ้ามีเงินมีเงินแล้วอะเงินเก็บแล้วเราอะเป็นคนที่ชอบ Chanel Boy มากๆอยากได้มากวันหนึ่งที่เรามีเงินพอที่จะซื้อแต่พี่ฟ้ากลับกลับคิดว่า ไว้ก่อนดีกว่า มันอาจจะไม่ได้จำเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบมันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้แม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยที่เราทำงานมาทั้งหมดเราพอจะมีเงินเก็บ ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้จำเป็นแล้วก็ ไม่รู้สิกลับกลายเป็นคนที่ไม่กล้าใช้เงินเพราะเรารู้สึกว่า เงินมันหายากมากยิ่งเรามาทำงานอย่างเงี้ย ตอนนี้พี่ฟ้าทำงานพูดตรงๆว่าเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง หลังอาหาร สามมื้อเลยก็ว่าได้อยากทำงานพอเรายิ่งทำงานแบบจริงจังมากๆเข้าสู่การทำงานจริงๆเนี่ยพี่ฟ้าเริ่มยิ่งรู้สึกว่าเงินมันหายากมากกว่าจะได้แต่ละบาทอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่กล้าที่จะใช้เงิน ตอนนี้มีเงินก็จริงแต่ก็ไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะใช้เพราะเรารู้สึกว่ามันยังมีของที่สำคัญที่จะต้อง ที่ยังจะต้องแบบ จับจ่ายใช้สอยอยู่ อยู่ในจุดที่แม้กระทั่งบอกว่า หลายคนน่าจะเคยอยู่ในโมเมนต์เดียวกับพี่ฟ้า เราเคยตั้งเป้าไว้ว่าสิ่งนี้เราอยากได้แล้วเวลาถ้าเรามีเงินเราจะซื้อแต่พอเรามีจริงๆเราก็ไม่อยากซื้อมันเป็นแบบนั้นน่ะ ใช่เขาเรียกว่าใช้เงินแบบมีสติ พอเรามีจริงๆเรากลับไม่กล้าซื้อ แปลกนะ